ฉันมาจากอินโดนีเซียและเชียร์ทีมชาติไทย โปรดรักษาจิตวิญญาณไว้ไทยแลนด์ ทีมของคุณคือตัวแทนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในการแข่งขันวอลเลย์บอลในเวทีระดับโลก นั่นคือหนึ่งในความคิดเห็นจากเพื่อนบ้านอาเซียนต่อผลงานสาวไทยหลังจบสัปดาห์แรกศึก VNL สองพันยี่สิบห้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวอาเซียนท่านอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไร สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสัปดาห์แรกนะครับที่สนามปักกิ่งประเทศจีนนะครับ โดยสาวไทยก็ทำผลงานนะครับ แพ้สามชนะหนึ่งแมตช์นะครับ ซึ่งแพ้สามก็แพ้โปแลนด์นะครับ แพ้ตุรกีแพ้เบลเยียมนะครับ แล้วก็สถานการณ์ก็อยู่ในภาวะตึงเครียดนะครับ ช่วงนั้นนะตอนแพ้สามนะครับ เพราะว่าแพ้สามแล้วได้ศูนย์แต้มนะครับ มันเสี่ยงต่อการตกชั้นนะครับ เบียดตกชั้นกับเกาหลีนะครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนั้นเกาหลีแพ้สามก็จริงครับ แต่เขามีแมตช์หนึ่งนะครับกับสาธารณเช็กนะครับ ที่เขาแพ้สองต่อสามนะครับทำให้เขามีหนึ่งแต้ม ในขณะที่สาวไทยมีศูนย์แต้มครับ ตกไปอยู่ท้ายตารางเสี่ยงตกชั้นเลยครับ ก็มาลุ้นกันในนัดที่สี่ ซึ่งสาวไทยนะครับ ก็จุดไฟหวังนะครับให้กับทีมชาติของตัวเองรวมถึงเพื่อนๆอาเซียนด้วยนะครับ ที่มองว่าสาวไทยเนี่ยก็เป็นตัวแทนจากอาเซียนนะครับ ไปแข่งขันในเวทีโลกนะครับ ด้วยการคว้าชัยเหนือสาวจากเมืองน้ำหอมไปนะครับ อย่างสวยงามครับ สามต่อหนึ่งเซตนะครับ โดยการคว้าชัยชนะครั้งนี้ก็ทำให้ได้มีสามแต้มนะครับ ก็ขยับขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็มีความเสี่ยงลดลงนะครับ กับการตกชั้นนะครับ ซึ่งในการแข่งขันในแมตช์ที่สี่นี้นะครับ ก็เป็นการแจ้งเกิดดาวรุ่งใหม่หลายคนเลยครับ โดยเฉพาะตัวตบอย่างน้องดนพรสินโพนะครับ น้องยูฟ่านะครับ น้องเฟิร์นวลิศลาศรีทาเลิศนะครับ ซึ่งก็ต้องไปอำเภอแจ้งเกิดจากแมตช์นี้ได้เลยนะครับ ครับ หลังจากจบแมตช์นี้นะครับ ไฟในความหวังของอาเซียนนะครับ ก็ถูกจุดขึ้นนะครับ ฝากความหวังไว้กับทีมชาติไทยนะครับ ก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นชาวอาเซียนและอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนแอดมินและทีมงานโดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store นะครับ จิ้มไปที่ product หนึ่งอย่างใต้คลิป จากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee เพื่อนๆสามารถช็อปสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วได้เลยนะครับ แต่หากอยากดูแลสุขภาพก็ต้องมิโวลิส วิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมนีดีต่อสุขภาพนะครับสามหลอดเพียงหนึ่งร้อยหกสิบบาท รับทานได้ถึงสองเดือน คุ้มยิ่งกว่าแฟตปลาทองสำหรับการลงทุนในสุขภาพนะครับ ขอบคุณครับ ชาวอาเซียนท่านแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ยินดีด้วยกับทีมชาติไทย กำลังใจจากอินโดนีเซีย ด้วยรักและเคารพ ท่านต่อมาบอกว่า คุณคือตัวแทนที่แข็งแกร่งที่สุดจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเวทีโลก ฉันเคารพทีมชาติไทย ขอส่งคำทักทายจากประเทศอินโดนีเซีย ท่านต่อมาบอกว่าสู้ๆทีมชาติไทยด้วยความรักทั้งหมดทั้งมวลจากฟิลิปปินส์ท่านต่อมาบอกว่าสู้ๆทีมชาติไทยพวกเราสนับสนุนคุณเสมอจากอินโดนีเซียท่านต่อมาบอกว่ายินดีด้วยทีมชาติไทยด้วยรักจากมาเลเซียท่านต่อมาบอกว่าฉันมาจากอินโดนีเซียฉันเชียร์ทีมชาติไทยโปรดรักษาจิตวิญญาณเอาไว้ไทยแลนด์ทีมของคุณเป็นตัวแทนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในการแข่งขันวอลเลย์บอลในเวทีโลก ท่านต่อมานะครับจากอินโดนีเซียบอกว่าหวังว่าทีมชาติไทยจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ final ในเรื่องของฟุตบอลเราอาจจะตีกันอยู่บ่อยครั้งบนโลกโซเชียลแต่เชื่อฉันเถอะพวกเราสนับสนุนคุณเสมอถ้าประเทศไทยเข้าไปแข่งขันในเวทีโลกท่านต่อมาบอกว่ารักผู้เล่นจากทีมชาติไทยจากประเทศลาวท่านต่อมาบอกว่าพวกคุณสุดยอดมากโปรดรักษาจิตวิญญาณเอาไว้และหวังว่าคุณจะสามารถคว้าชัยชนะได้อีกครั้งรักมากจากอินโดนีเซียท่านต่อมาบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นทีมชาติไทยคว้าชัยชนะเป็นครั้งแรก เพื่อเพิ่มเติมกำลังและกำลังใจสำหรับในแมตช์ต่อไปฉันเป็นชาวอินโดนีเซียและฉันเชียร์ทีมชาติไทยท่านต่อมาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของทีมชาติไทยพวกเราจากอินโดนีเซียจะคอยสนับสนุนคุณท่านต่อมาจากเวียดนามบอกว่าเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมากขอแสดงความยินดีฉันสนับสนุนทีมชาติไทยจากเวียดนามท่านต่อมาบอกว่าฉันเห็นกัปตันของคุณร้องไห้หนักมากเมื่อคุณแพ้สามนัดติดต่อกันวันนี้คุณสามารถชนะได้เป็นนัดแรกเพื่อคลายความกดดันขอแสดงความยินดีจากเพื่อนบ้านของเราเวียดนามท่านต่อมาจากฟิลิปปินส์นะครับบอกว่าเย่ในที่สุดทีมไทยก็ชนะท่านต่อมาจากอินโดนีเซียบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นตัวแทนที่เข้ารอบลึกที่สุดในโลกด้วยซ้ำฉันภูมิใจและรักผู้เล่นของคุณจากอินโดนีเซียท่านต่อมาบอกว่าทีมชาติไทยยอดเยี่ยมมากรักพวกคุณทั้งหมดจากเวียดนามท่านต่อมาบอกว่ายินดีด้วยกับทีมชาติไทยจากอินโดนีเซียท่านต่อมาบอกว่าตัวแทนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยรักทุกคนจากฟิลิปปินส์ ท่านต่อมาบอกว่าสนับสนุนทีมชาติไทยจากอินโดนีเซีย ท่านต่อมาจากเวียดนามนะครับบอกว่าฉันชอบทีมชาติไทยมาก ท่านต่อมาบอกว่าเท่มากทีมชาติไทย คุณเป็นตัวแทนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในศึก วี เอ็น แอล ฉันรู้สึกภูมิใจในฐานะคนอินโดนีเซีย แล้วก็ทิ้งธงชาติไทยหัวใจและก็อินโดนีเซียไว้นะครับ ท่านต่อมาอินโดนีเซียอีกแล้วนะครับบอกว่าไปต่อประเทศไทยไม่ว่าผลจะเป็นยังไง ทีมชาติไทยคือทีมโปรดของฉันเสมอจากอินโดนีเซีย ท่านต่อมาบอกว่าเป็นเกมที่สวยงามจากประเทศไทย ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ พร้อมรอยยิ้มของผู้เล่น ช่วงการรุกกลับที่ยาวนานในเซตที่สี่ก็คือช่วงที่แรลลี่กันไปมานะครับ จบลงด้วยทริคการทำคะแนนของพรพันธ์นะครับ ในเล่นจังหวะสองนะครับ มันสวยงามจริงๆ แม้แต่เกาหลีใต้ก็ยังไม่สามารถเอาชนะฝรั่งเศสได้เลย ขอแสดงความยินดีอีกครั้งจากอินโดนีเซีย ท่านต่อมาบอกว่ายอดเยี่ยมมากทีมชาติไทย แสดงให้เห็นว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็แข็งแกร่งเช่นกัน ขอแสดงความนับถือจากเมกาวตีอินโดนีเซีย ท่านต่อมาจากอินโดนะครับ อินโดเมนเยอะมากนะครับ บอกว่าทีมชาติไทยฉันภูมิใจในตัวคุณเสมอจากอินโดนีเซีย ท่านต่อมาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทย พวกคุณเก่งมาก คำทักทายจากอินโดนีเซีย ต่อมาท่านสุดท้ายจากอาเซียนนะครับ บอกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถเอาชนะทีมยุโรปได้ ประเทศไทยได้มอบความหวังให้กับประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยรักจากมาเลเซีย ครับ และนั่นก็เป็นความคิดเห็นจากอาเซียนนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกับความคิดเห็นชาติอื่นๆนอกเหนืออาเซียนกันบ้างนะครับ ท่านนี้บอกว่าฉันใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติเป็นภาษาไทย ฉันรักความใจสู้และจิตวิญญาณของผู้เล่นจากทีมชาติไทย ผู้เล่นไทยของคุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับมนุษย์ร่างเล็ก ให้สู้กับมนุษย์ร่างใหญ่ได้ ส่งความรักและความเชื่อมั่นจากมองโกเลีย ท่านต่อมาจากญี่ปุ่นนะครับ บอกว่าฉันรักทีมชาติไทย รอยยิ้มของพวกเขาทำให้ฉันมีพลังเสมอ โปรดพยายามให้ดีที่สุด ท่านต่อมาบอกว่าสู้ๆทีมชาติไทย พวกเรารักคุณจากบราซิล ท่านต่อมาบอกว่ายินดีด้วยกับชัยชนะของสาวไทย พวกเธอไม่เคยทิ้งการแข่งขันไว้ข้างหลัง ในฐานะชาวตุรกี ฉันดีใจมากที่ทีมชาติไทยชนะ ขอส่งคำทักทายจากตุรกี ท่านต่อมาบอกว่าทำไมพวกเราชาวตุรกีถึงต้องรู้สึกผิดหวังเมื่อสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ พวกเขามีความน่ารักมาก จนเราไม่อาจทนเห็นพวกเขา รู้สึกเศร้าได้ ชาวตุรกีทุกคนอยู่เคียงข้าง พวกคุณทุกคนในทุกแมตช์การแข่งขัน ชาวไทยที่รักขอแสดงความยินดี ท่านต่อมาบอกว่า สาวไทยผู้สวยงามและเป็นเกมที่งดงาม คำทักทายจากเนปาล ท่านต่อมาบอกว่าทีมชาติไทยสู้ได้ดีมาก ดูมีความสุขทุกครั้งที่ได้ดูพวกเขาเล่น ในทัวร์นาเมนต์นี้พวกเขาสู้ได้สุดใจเสมอ แม้จะแพ้ไปในสามแมตช์แรก แต่เกือบทุกเซตที่แพ้ พวกเขาทำคะแนนได้มากกว่า ยี่สิบ แต้มเสมอ อันนี้เป็นเม้นต์จากอิตาลีนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ในฐานะชาวตุรกี ฉันมีความสุขที่ทีมชาติไทยชนะ เราในฐานะตุรกีสามารถเอาชนะพวกเขาได้ สามต่อศูนย์ เซต แต่พวกเราก็รับรู้ได้ว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งมาก โดยเฉพาะในเกมรับ ฝรั่งเศสก็ดูดีเช่นกัน ฉันหวังว่าทีมชาติไทยจะไม่ตกชั้น ชัยชนะครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของพวกเขา ท่านต่อมาบอกว่าฉันรู้สึกมีความสุขไปกับประเทศไทย สาวๆเหล่านี้สมควรได้รับมัน เชียร์จากบราซิล ท่านต่อมาบอกว่าผู้เล่นทีมชาติไทยกระโดดโลดเต้นด้วยความยินดีและสดใสทุกครั้งที่สามารถทำแต้มได้ ราวกับว่าแต้มนั้นเป็นแต้มที่พวกเขาเพิ่งชนะมา ฉันชอบในความกระตือรือร้นและพลังงานที่ร่าเริงของพวกเขา เมื่อฉันเห็นพวกเขาเฉลิมฉลอง ฉันอดไม่ได้ที่จะยิ้มไปกับพวกเขา แต่เมื่อวันก่อน เมื่อฉันเห็นน้ำตาของกัปตันทีมชาติไทย ฉันรู้สึกเหมือนคนอกหัก และหวังว่าจะได้กอดและปลอบใจเธอ เหมือนกับว่าเธอเป็นเด็กเล็ก ครับ เดี๋ยวเราส่งท้ายกับอีกสองความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ท่านนี้จากเกาหลีนะครับ บอกว่าแมตช์นี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยอยู่แถวหน้าของวงการวอลเลย์บอลเอเชีย ฉันคิดว่าญี่ปุ่นและทีมชาติไทยใกล้เคียงกับวอลเลย์บอลโลกที่สุดในเอเชีย อ้าว กิมจิ ลืมหมวยใหญ่ของเราไปได้ยังไงครับเนี่ย ต่อมาท่านสุดท้ายบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทีมชาติไทยยังคงมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ พวกเขาสนุกกับมันจริงๆ ฉันหวังว่าพวกเขาจะพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น และสามารถไปถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ สาธุนะครับ มีผู้เล่นดาวรุ่งที่มีแววหลายคน ในทีมฝรั่งเศสก็เช่นกัน มันคงจะน่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นพัฒนาการของพวกเขา ขอให้ทุกคนโชคดีจากตุรกี ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากแฟนๆวอลเลย์บอลอาเซียนและชาติอื่นต่อทีมสาวไทยกันนะครับ ก็เป็นขวัญตาขวัญใจทั้งเพื่อนบ้านและ แฟนวอลเลย์บอลจากทั่วโลกนะครับ เนื่องจากมีเขาเรียกว่าลักษณะตัวเล็กนะครับ แต่ว่าใจสู้นะครับ ก็เลยสู้พร้อมรอยยิ้มนะครับทำให้ต่างชาติตกหลุมรักกันนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคต จากช่อง BangkokTube Akira ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิตามินคุณภาพดีจากเยอรมัน วิตามินเม็ดฟู มิโวลิสนะครับ วันนี้แอดมินจะต้องเติม บี สิบสอง นะครับ เพราะว่า บี สิบสอง เนี่ย มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทและสมองโดยตรงนะครับ และสมองของแอดมินวันนี้ก็คือใช้งานหนักมากแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นทำงานประจำด้านการท่องเที่ยวครับ ต้องจำข้อมูลแต่ละประเทศรวมถึงข้อมูลของลูกค้าและซัพพลายเออร์ต่างๆ ตกเย็นมา หกโมงเย็นถึง สามทุ่ม สี่ทุ่มก็ต้องมานั่งทำคอนเทนต์หาคอนเทนต์ใจฟูมาฝากทุกคนกันครับ ก็เลยต้องเอ่อส่งเสริมสมองและประสาทนะครับ จะได้ มีสมองที่ดีในการทำงานต่อไปนะครับ วิตามินเม็ดฟูอันนี้แอดมินรู้จักครั้งแรกตอนไปเที่ยวเยอรมันเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งไกด์เขาก็แนะนำว่าที่เยอรมันขายเนี่ยหนึ่งยูโรแต่ประเทศไทยสมัยนั้นขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สมัยนั้นยังไม่เป็นที่นิยม หลังจากนั้นวิตามินเม็ดฟูนี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมเรื่อยๆนะครับ จนมีการนำเข้ามามากขึ้น เกิดการแข่งขันด้านราคา ตอนนี้ราคาอยู่ที่หลอดละ ห้าสิบ บาทได้ ยี่สิบ แท็บเล็ตนะครับ เพื่อนๆสั่ง สาม หลอด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามารถทานได้ สอง เดือนถือว่าคุ้มต่อการลงทุนในสุขภาพของเรานะครับ เพราะว่าร่างกายของเรายังต้องการวิตามินทุกวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆทานผักผลไม้หรือว่าอาหารที่มีวิตามินครบถ้วนมั่นใจก็ไม่จำเป็นต้องเติมต้องเสริม แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยมันต้องจำเป็นนะครับ เพราะว่าร่างกายของเราไม่สามารถขาดวิตามินได้ ขาดวิตามินแล้วร่างกายของเราก็จะไม่แข็งแรงนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าวิตามินเราครบร่างกายของเราก็จะแข็งแรงทำงานให้กับเราได้ไปจนชั่วชีวิตเลยนะครับ นอกจากเติมวิตามินคุณภาพสูงนะครับ แอดมินก็วัยนี้ริ้วรอยเริ่มมานะครับ ก็ไม่ได้เด็กแล้วนะครับ ก็เลยจะมีสกินแคร์มาแนะนำมันก็คือ L'Oreal Paris Revital Lift ซึ่งมีส่วนผสมของ Pro Retinol ครับ ขณะนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับ ก็ต้องใช้เป็น night cream นะครับ มันก็จะมี day cream ด้วย ตอนนี้มีจัดโปรอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ เราก็จะมาทากันให้ดูสดๆเลยครับ แอดมินก็จะ มั่นใจ รีวิวหรือว่านำมาจำหน่ายแค่สินค้าที่ใช้เองจริงๆเท่านั้นนะครับ ระหว่างรอเม็ดวิตามินกำลังละลายนะครับ ก็เติมสมองแล้วก็ต้องเติมผิวด้วยนะครับ ต้องออกกล้องบ่อยนะครับ ซึมซับเร็วใช้ดีไม่เหนียวเหนอะหนะ ที่สำคัญ เป็น สกินแคร์ต่อต้านริ้วรอยที่ราคาเข้าถึงได้กระปุกละสามร้อยกว่าบาทแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับ นี่แหละครับทาเป็นประจำแอดมินก็ใช้มาหลายปีแล้วครับ ทาแล้วก็เห็นผลแบบแอดมินแล้วเพื่อนๆก็ตัดสินเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ต่อ นี่ก็ไม่บังคับแต่ว่าอยากรีวิวนะครับ อ่าแล้วก็ต้องเติมอาหารสมองนะครับ โอ้ลืมอย่างหนึ่ง วิตามินเม็ดฟูนี่เขาระบุเป็นแบบว่าเฉพาะ หลอดหนึ่งเป็น บี สิบสอง หลอดหนึ่งเป็นธาตุเหล็ก หลอดหนึ่งเป็นวิตามินซีนะครับ เป็นตัวเน้น เราต้องเติมตัวรวมด้วยก็คือเซนเซนทรัม เอ ทู ซิง นะครับ เพราะว่าแต่ละวันนี้ร่างกายของเราต้องการหลายวิตามินนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้องมีตัวเบส หรือว่าตัว ตัวรวม แต่ถ้าวันไหนเหน็ดเหนื่อยส่วนไหนของร่างกาย เหน็ดเหนื่อยสมองอย่างนี้เหน็ดเหนื่อยสมองก็ต้องเติม บี สิบสอง เข้าไป แต่ถ้าวันไหนหน้าแบบโทรมหน้า หน้าเริ่มแบบไม่เปล่งปลั่งก็ต้องเติมตัววิตามินซีหรือไม่ก็ธาตุเหล็กนะครับ จะได้ต่อต้านอนุมูลอิสระ โอ้สมองไหลลื่นขึ้นมาทันทีเลยครับ นะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากบอกว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ยิ่งถ้าเราอายุเริ่มเยอะแล้วเซลล์ต่างๆของร่างกายเนี่ย เริ่มทำงานไม่ได้เหมือนสมัยเป็นหนุ่มสาวนะครับ การ ตัวช่วยเสริมให้เซลล์ของเราทำงานได้ปกติจึงสำคัญ เพื่อให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แต่อย่าลืมว่าต้อง รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่และออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ร่างกายทำงานให้เราตลอดชีวิต เราก็ต้องตอบแทนร่างกายของเราด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ